ประสบการณ์ในอดีตมีผลต่อชีวิตของคุณวันนี้ยังไง ถ้าคุณต้องการจะก้าวข้ามมัน ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ มีกรณีตัวอย่างที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญปลดล็อกตัวตนเก่าๆของคุณ
นานมาแล้วก็คือตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ชอบพูด present หน้าห้องอะไรเงี้ยพูดแล้วไม่เคย present ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กจนโตนะคะมันก็เลยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ชอบที่จะไปพูดในที่สาธารณะ
สังเกต keyword ไหมคะ ตั้งแต่เด็กจนโต ความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวอย่างแน่นอน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะพูดหรือสื่อสารออกมา จะมีประสบการณ์เก่าในอดีตทำให้ความรู้สึกนั้นถูกป้อนเข้ามาในจิต เกิดความกลัว เกิดความหวาดระแวง และไม่สามารถที่จะก้าวข้ามมันได้
พอตอนหลังเนี่ยค่ะที่มาปฏิบัติแบบนี้รู้สึกว่ามันมีการแยกรู้ออกมาจิตพุทธะหรือจิตวิญญาณเห็นการทำงานจิตสำนึกได้อะมันไม่ไปบ้ากับจิตสำนึกที่มันตื่นเต้นคืออาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ต้องไปอยู่ภายใต้ การควบคุมของจิตสำนึกก็ได้
กระบวนการสำคัญของมันคือการเห็นการทำงานของจิตสำนึก หรือการเห็นความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นก่อนหรือระหว่างที่เราพูด
มันมีทางเลือกอะ พอเราแยกออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูได้อะมันจะไม่เข้าไปร่วมเล่นก็ได้ไม่ต้องไปร่วมเป็นไม่ต้องไปร่วมรู้สึกก็ได้อะเห็นว่ามันตื่นเต้นแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องตื่นเต้น
เห็นว่ามันตื่นเต้น เมื่อเห็นแล้วจึงเลือกได้ ยังมีอยู่นะ ยังมีความตื่นเต้น ยังมีความกลัวอยู่ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าไม่ต้องอยู่ภายใต้ความตื่นเต้นนั้นก็ได้ และการเลือกนี่แหละ มันคือการใช้คุณสมบัติหนึ่งของจิตก็คือความอิสระ อิสระจากทุกๆความรู้สึกในอดีต เราสามารถที่จะหลุดออกจากการควบคุมของความรู้สึกต่างๆได้
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดไม่ได้ใช้ความตื่นเต้นในการพูดอะ เราก็พูดด้วยความเหมาะสมหรือว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันควรจะพูดยังไงสมัยก่อนมันจะรู้สึกว่าเราอยู่ภายใต้การควบคุมของอารมณ์ที่มัน กลัวมันตื่นเต้นมันกังวลแล้วก็เราเป็นมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย แสดงออกความรู้สึกแบบนั้นอะแต่พอเรา มีจังหวะที่เราได้รู้สึกว่าเราแยกตัวออกมาเป็นผู้ดูอะ มันก็เลยเลือกได้ที่จะไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้เราก็แสดงออกด้วยความเป็นปกติก็ได้เงี้ยตอนนี้ก็เช่นเดียวกัน <laughs> รู้สึกถึงความตื่นเต้นของตัวเองเรารู้สึกว่าเราถอยมาเช็คตัวเองกันนะว่าขณะนี้เรารู้สึกตื่นเต้นอะ ถอยมาเป็นผู้ดูอะ อยู่กับกายที่มันมีความเป็นปกติ
แต่เมื่อเป็นผู้ที่เห็นความรู้สึกเหล่านั้น จึงเลือกได้ค่ะ ที่จะแสดงออกอย่างเหมาะสม ด้วยปัญญาจากจิตวิญญาณ อยู่กับกายที่มันเป็นปกติ กายของเราจะมีความเป็นกลาง เป็นปกติ เป็นปัจจุบันขณะอยู่เสมอๆ วงเล็บไว้นะคะว่าถ้ากายนั้นไม่ถูกอารมณ์หรือความรู้สึกในอดีตครอบงำ การถอยออกมาเห็นความรู้สึก เห็นความคิด และเห็นอารมณ์ของตัวเองจะทำให้คุณเข้าใจกระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้น โดยปกติจิตสำนึกจะใช้ประสบการณ์ ใช้ความคิด ใช้อารมณ์จากอดีตมาขับเคลื่อน และเราจะถูกครอบด้วยประสบการณ์ในอดีต เหมือนเราอยู่ในลูกบอลลูกเล็กๆ ลูกบอลจะหมุนจะเหวี่ยงไปทางไหน เราจะหมุนเหวี่ยงไปทางนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตาม เราในฐานะที่เป็นผู้ที่เห็นความรู้สึก เห็นความคิดและเห็นอารมณ์ มันเปรียบเสมือนกับว่าเรากำลังเห็นลูกบอลที่มันกลิ้งไปตามจังหวะของมัน แล้วความสนุกคือเราสามารถที่จะควบคุมให้ลูกบอลกลิ้งไปตามจังหวะของเราได้ สิ่งนี้เราเรียกว่าปัญญาจากจิตวิญญาณ ที่ค่อยๆถูกนำมาใช้ผ่านจิตสำนึก แล้วประสบการณ์ใหม่ๆจะถูกแทนที่ ประสบการณ์แบบนี้เมื่อคุณเห็นแค่ครั้งเดียว ชีวิตของคุณก็เปลี่ยนแล้วค่ะ เซฟคลิปนี้ไว้ดูซ้ำๆนะคะ เพื่อทำความเข้าใจกับกลไกการทำงานระหว่างจิตใต้สำนึก จิตสำนึก และจิตวิญญาณ ถ้าคุณรู้สึกปลดล็อกจากคลิปนี้ ส่งให้กับคนที่คุณรักนะคะ เขาอาจจะกำลังรอกุญแจสำคัญจากคุณอยู่ก็ได้